โอเคผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ประมาณตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับผม แล้วก็วันนี้มาแปลกครับผม วันนี้เราจะไปไล่รถกันนะครับ ซึ่งวันนี้มาพร้อมกันเลยครับผมสองคันเวฟร้อยสิบนะครับผม แต่ตัวนู้นจะเป็นร้อยสิบธรรมดาเนาะใช่ป่ะเออตัวนี้มันจะเป็นเวฟร้อยสิบ แอล อี ดี ก็คือ เอ้ย
ก็คือ
ก็คือเฉยเลยเฮีย
ก็คือ ก็คือ
เฮียไม่ได้ทีเอาใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับก็คือของกับบิวเกิดนั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็นแคมท่อเตอร์นะครับ ส่วนคันนู้นจะเป็นอ่าห้าสามล่างเดิมนะครับ ก็ ต้องบอกว่าคันนี้มันตอนนี้ไล่เป็น ลูกเมตอนนะครับที่ว่าใส่คันดีมนะครับ แล้วก็เป็นแคมของ ช่างเดชนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาข้อมูลของแคมอื่นๆนะครับ เราก็เลยแบบอยากยึด ว่าที่ว่าเราวิ่งได้เนี่ยมายกมาใส่ของเวฟ body เวฟเนี่ยมันจะวิ่งเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เป็นคันนี้ก็จะเป็นห้าสามตอนนี้ตามหา ร้อยยี่สิบ หรือว่า ร้อยสามสิบ จี เจ้าของไม่หัวเราะไอ้เหี้ย
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อย เออประมาณ ร้อยสามสิบ จี ได้คันนี้คันนี้ตามหา ร้อยห้าสิบ จี
เยเธอ
นะครับผม แรงไม่แรงอยู่ที่คนขี่ครับผมเนี่ยไปหันไปดูคนขี่เลยเนี่ยดูคนขี่ดูดเนื้ออยู่เนี่ย ฮะ เออเหรอ
เมียจะด่า
ครับผมซึ่งสองคันนี้ มันก็เป็น body เวฟมันมันแตกต่างกับ body ดีมอยู่แล้ว เพราะว่าดีมมันน่าจะ ที่เห็นเขาพูดกันนะ มันน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่ง คันนี้เป็นดำคันนู้นเป็นดิสซึ่ง โปรเจกต์ต่อไปกับเจ้าคันนี้ก็โปรดติดตามชมในช่องเบรกให้ดีนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้นะครับ โปรเจกต์น่าจะ เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม แล้วก็คันนู้นก็ ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะ
ทำอะไรเขาไม่ได้เขาบอกว่าต้อง
ประมาณร้อยสิบโลเนาะร้อยสิบโล หรือว่า รวมคนขี่ประมาณร้อยสิบโล แต่ถ้าเป็นโอมซังก็ประมาณร้อยยี่สิบโลนะครับ
กี่โมงกี่โมง
คันนี้ก็ยังเป็น body แบบแบบเหล็กก็คือเหล็กนะครับผมก็อยู่ประมาณร้อยสิบโลเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้นะครับ สไลด์รอแล้วนะครับ วันนี้บรรทุกไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวกดติดตามชมกันไว้ให้ดี เดี๋ยวก็จะถ่ายตอนไล่ให้ดูเนาะโอเคผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ถนนกันดีกว่านะครับผมไป ครับโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังเอาขึ้นรถสไลด์นะครับผม เออขับโดยโอมตังโอมตังเออ ไปครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอกัน ที่เทสกันเลยดีกว่านะครับผม ไอ้เหี้ยไฟดับไปสัส
Two hours later.
ให้ผมเปิดให้ผมเปิดเลย ผมเปิดเปิดห้องหน่อยครับ สวัสดีครับสุดหล่อ มาดีวัยรุ่น ไปไม่ถูกไปไม่ถูก มาดีวัยรุ่นไปไม่ถูกไปไม่ถูก
ไอ้เหี้ย อยู่นิ่งเลยมึง
มาดีวัยรุ่นดีทำเหี้ยอะไร
โอเคก็เมื่อกี้ได้เทสไปแล้วประมาณสองรัน
วิ่งร้อยหกสิบอ่ะ ไอ้เหี้ย จี พี เอส ลวน
จี พี เอส มันรวนก็คือไอ้ตัวนี้มัน เอาไอ้เหี้ย
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
ปิดแล้วก็คือไอ้ จี พี เอส มันไม่ขึ้นสีเขียวมันเป็นสีแดง
ใช่เพราะว่าวิ่ง
พี่
ตอนแรกเขียวแล้ววิ่งไปแล้วแม่งเมฆบัง
เป็นแดงใช่
พี่เล่นตัวเนี้ย
เป็นแดง
แต่คือรถมาได้คันนี้ตัดสองรอบนะแต่คันนี้ยังไม่ได้วิ่ง โอเค
วิ่งไปแล้ว จี พี เอส
<laughs> เนาะแต่คือมันดีขึ้นนะคันนี้นะเออแล้วก็คันนี้แคมท่อก็เสียใจด้วยนะครับไม่ได้วัด
พี่มาดู มาดูคิวตัน
นะ อันนี้คิวตาอะไร
คิวตาบลูทูธ
คิวตาบลูทูธ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาจูน
โอสตาน
โอ้สตาร์เนี่ย โคตรโคตรรั่วเลยจุด
มัน
เย่
เสียงเมื่อกี้มันเหมือนวัวเลย
ไหน
แต่มันน่าจะเหมือนควายมากกว่า
Two hours later.
เดี๋ยวผมก็สำหรับคันนี้นะครับผมก็ ถือว่า
วิ่งร้อยหกสิบครับ
เป็นไง
ร้อยหกสิบ
เอ้ยยิ้ม
จี พี เอสลวนเนี่ย
คือดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมเยโด อ่า
ดูสิ
มาได้มาได้แต่คือเมื่อกี้เกือบไป
ตัวขี่ปากแทบแตกไอ้เหี้ยเกียร์เด้ง
<laughs> รถ รถสะบัดก็คืออาการไอสถานการณ์เป็นไงเหตุการณ์
ก็ออกออกหนึ่งไปเตะสองไปประมาณสักสองวิแล้วอยู่ๆกำลังจะเตะสามเกียร์มันเด้งกลับมาหนึ่ง
อืมคือ
แล้วเร็วแล้วประมาณแปดสิบได้
คือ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 มันมันเด้งกลับมาแล้วมันทำให้รถฉุดลงไป
ฉุดพอฉุดไม่พอตัวจะร่วงจากรถจะดิ
คือมันฉุดแล้วแรงฉุดมันสะบัดด้วย
ใช่มันผมจะร่วงจากรถไงแบบ ห้องปากกระแทกปากแตกอ่ะ
โอ้ยเคนี่
แล้วก็ อยู่มือแม่งไปค้ำรถเฉยอยู่เฉยเลยพวกมือ
ค้ำเลยฮะสอดใต้รถเลยฮะ
ค้ำ ใช่เหมือนตอนนั้นที่ขี่วิบาก
อ่า
ลูกระนาดมือหลุดไปข้างนึงอ่ะ
อ่า
อยู่ก็เอามืองัดขึ้นมาแล้วก็ไม่ลง
อ่า เออ ถือว่าบาจัดคันนี้นะครับผมก็ถือว่ามาได้มาได้นะครับดูเยโด
บอดี้เวฟ
สุด บอดี้เวฟนะครับ
อย่าให้รู้นะแม่อย่าให้ดูดี บอกมันบอกไป
<laughs> นะครับก็คืนนี้ถือว่ามาได้แต่คือคืนนี้มันบวก จี พี เอส ลวนด้วยหลังๆจี
เพราะว่ามัน
พีเอสแม่งลวน
สภาพอากาศเมฆแม่งบัง
เออ ขนาดคิวตานะ
เมฆมืดตึ๊บเลย
ใช่ นะครับผมโอเคก็ชุดของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเออแบบเอายกชุดของเราไปใส่ไม่ใช่นะครับฝาอะไรก็อยู่เหมือนเดิม
ไม่อยู่เหมือนเดิมครับ ใช่
นะครับผม
รถใครรถมัน
เออ
ถ้าเอาไปใส่มันก็แรงอยู่แล้วครับ
เออนั่นแหละอันนี้คือแบบเราหานะครับคือแคมป์ตลาด
ใช่เราอยากรู้ไง
อ่าเสื้อฝาตลาดป่ะตลาดลูกสูบก็
ตลาด
ตลาดที่แบบสั่งของในออนไลน์ทั่วไปอ่าอันนี้นะครับผมก็
มันไม่ได้แพ็กเกจนะ
แต่นี่มันยังแบบไม่ได้แบบจัดแบบเต็มแบบเต็มชุดของมันอ่ะอืม
เออลองท่อนั้น
ถือว่ามาได้นะครับผมคันนี้นี่ เห็นไหม
ไม่แน่ครับต้องดูกันเลย
เยโดตัดสองทีเนาะตัดสองทีก่อนหน้านี้ไม่ตัดเออแต่พอมาวันนี้ตัดอ่า
รถเดินดีจัดเดินดีปักแทบแตก
<laughs>
เกียร์เด้ง
นะครับผมโอเคก็ถึงบ้านปลอดภัยแล้วพวกเรานะครับผมก็ฝากติดตามด้วยอ่าวัยรุ่นซอยนรกหรือว่าคันนี้ของดีซอยนรกซอยนรกนั่นเองนี่เห็นไหม อันนี้
ดูติ๊กเกอร์ดูติ๊กเกอร์ตัวสีเขียวเนี่ยการันตี
ฮะการันตีอะไร
การันตีได้โดนโดนนี่
มันนี่อะไรนะ
โดนนี่จับกบ ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกเอาไปล้อกัน
<laughs> ครับผมโอเค
เฮ้ยนั่นมันขี่วิบากที่จับกบอ่ะนี่มันทางตรงไม่ได้
เออ เออทางตรงนี้ต้องว่าอะไร
ต้องบอกว่านนนี่บิน
นี่บิน
ใช่
เออบินของจริงวันนั้น
บินจริง บินตีลังกาแล้วแต่
<laughs> ครับผมก็ประมาณนี้เนาะนี่วัยรุ่นซอยนรกนี
อย่าให้ดูดูอย่าให้ดูเอาเอาภาพไปที่
่ ไม่ไม่เอาแค่ดุมก็พอ
เ
ก็สเตอร์ที่ใช้ก็เป็นสิบสี่ยี่สิบห้าไอ้พวกนี้เงียบ
ไม่บอกหรอก
<laughs> ไม่บอกหรอกนะครับผม หรือว่า
ไม่
สิบห้ายี่สิบสี่วะ
ไม่ใช่พี่สเตอร์สิบสี่สามหก
เออ ไอ้เหรอเป็ดใครดูก็โง่แล้ว ใครดูก็โง่แล้ว นะครับผมโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับคันนี้นะครับผมแล้วก็คันของเราแล้วก็เจ้าเวฟคันนี้เมื่อกี้หมอบหมอบมาเท่าไหร่เออลืมสรุปว่ะเมื่อกี้หมอบ
เกือบร้อยหกสิบ
เมื่อกี้หน้าไม่กับร้อยหกสิบ
รถมันจะตัดแล้วแต่มันมันไม่ตัด
มันไม่ตัด
มันไม่ตัดอ่ะมันแต่มันเกือบแล้วรถมาเต็มแล้ว
อ่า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 
เสียงปู๊ดเหมือนไฟแก่เกินไม่ตัด
อาจจะเป็นเพราะท่อหรือเปล่า
ท่อด้วยท่อแม่งเปลี่ยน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 
ไอ้เค
ท่อย่นตัดแฮนด์ด้วย
เออมันต้องท่อท่อท่อไปนู้นเนาะ
บอกพี่เบล ใช่ใช่
นี่ดูคันนี้นะครับผมทุกคนคิดดูว่า คันนี้นะสเตอร์สิบสี่ยี่สิบหกในสเต็ปแคมท่อเตอร์
ใช่
อ่าถ้าถ้ามันตัดจะจะอยู่ประมาณร้อยสามห้าแต่อันนี้มันเกือบจะตัดก็อยู่ว่ามัน
ร้อยสามห้า ร้อยสามสิบนิดนิด
คือมันร้อยสามสิบบวกอยู่แล้วเออเพราะว่าหน้าไมค์มันไปเกือบร้อยหกเลยใช่ป่ะอ่า
ใช่ใช่ ในระยะทางโลนึง
ใช่โลนึงนะเราไม่เอาแบบสองโลนะ
ถ้าสองโลมันก็ไปได้มากกว่านั้น
เออ ใช่ใช่ใช่นะครับผมก็
วิ่งตามตูดรถยนต์ก็ได้ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองวัดดูอีกที
ใช่
เราก็ไม่ได้
ยังไม่ได้ลองเลยตั้งแต่ทำมา
ใช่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 
ประกอบมายังเล่นแต่คันนู้นไม่ได้เล่นคันนี้เลย
ใช่นะครับผมก็สรุปได้ก็ประมาณนี้นะครับเกือบร้อยหกหน้าไม้นะย้ำว่าหน้าไม้แต่คันนู้นหน้าอยู่ประมาณร้อยสามสิบ จี นะครับผม <laughs> เหี้ยหลอนพวกอีกเหี้ย
ร้อยยี่ห้าก็พอแล้วร้อยยี่ห้าจีก็แรงแล้ว
เออ เออ
เอาไว้ซื้อกับข้าวนะ
เออ
ร้อย ร้อยยี่สิบเก้ายังไม่ถึงร้อยสามเลย
เออมีแต่คนแบบมีแต่คนบอกว่าเอ้ห้าสามต้องร้อยห้าสิบ จี เออเราก็เห็นมาเยอะเนาะร้อยห้าสิบ จี เนาะแต่พอแบบร้อยสามสิบ จี แบบเนี้ยมันสามารถถ้าเทียบมันสามารถเทียบกับพวกร้อยห้าสิบ จี ได้ป่าวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะของจริงคันนู่นน่ะ
เออไม่
นู่นน่ะ
ไม่อันนั้นร้อยสามเจ็ดไงอันนั้นร้อยสามเจ็ด
ไม่ ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดเหรอ
ใช่พี่อย่าไปโกหก
ไม่ใช่ร้อยสี่เหรอ
ไม่ใช่พี่จะไปอย่าไปหลอกเขาอย่าไปหลอกเขา
เออ <laughs> อย่าไปหลอกเขาเนาะ
แต่ตอนวิ่งกันเดี๋ยวเขารู้เองนะ
เออนะ
เดี๋ยวรู้ตอนวิ่งกันอ่ะ
<laughs> เขาเขาเขาบอกว่ารถคนอื่นเขาบอกว่าร้อยห้าสิบ จี กันหมดแล้วเราแค่ร้อยสามเจ็ด
เออแต่แต่ทำไมเข้างงอยู่
เออแต่ก็เข้าเนาะงงเนาะ
อ่ะ
เออว่ะ
หย่อนในโตไว้บอก
<laughs> หยอดในตัว
ปั๊มติ๊กพังหมดกูว่าถ้าไม่มีด็อกเตอร์ไม่เอ้ยไม่ไม่มี เอ พี ไอ จูนอ่ะ
โอเคก็ประมาณนี้ไว้เจอกันอ่าไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน
แล้วท้ายคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากได้ตังค์นะคะ มาใช้แบบคล่องมือก็ add กันไปเลย สมัครกันไปเลย at เจ็ดแปดเก้าฟันจี้
มาอาจจะเป็นอีกสองสามวันแล้วกันอาจจะได้ไปบ้านพี่มอสเนาะอาจจะได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มใหม่ๆนะครับผมโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน
ครับ ถ้าเดี๋ยวไปบ้านพี่มอสถ้าอยากเห็นผมจับกบอ่ะเดี๋ยวจะได้เห็นแน่
ขอตัวลาไปก่อน เออมีวิบากให้เล่นเออ
เออ วิบากหน้าบ้านด้วย
นะครับผมโอเคโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ